ไปสอบโรงเรียนในสิบไปสอบโรงเรียนในร้อยอย่างเงี้ยแล้วไปยัดเงินนะโอกาสที่คุณจะเสียเงินฟรีอ่ะ มากเพราะอะไรครับเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่อ่ะ ยากมากเพราะว่าผมเป็นคณะกรรมการอยู่ผมรู้ ผมเป็นคณะกรรมการอยู่คุณรู้ไหม คนที่ออกข้อสอบอ่ะ สมมติว่าจะสอบพรุ่งนี้จะสอบพรุ่งนี้นะ จะสอบพรุ่งนี้เจ็ดโมงข้อสอบยังไม่ออกนะครับออกคืนนี้ เขาก็จะเอาครูมา มารวมกันยึดโทรศัพท์หมดเลย แล้ว สมมุติว่า คุณครูคนนี้สอนภาษาไทย ไม่ได้ออกภาษาไทยนะจ๊ะออกสังคม อ่ะคุณออกมาสิบข้อ ไอคนนี้ออกมาสิบข้อคนนี้มาสิบข้อแล้วไม่ได้ออกในวิชาที่ตัวเองเตรียมมานะ ออกมาสิบข้อเขาเอาข้อเดียวเอาคนละข้อละข้อละข้อแล้วไม่รู้เอาข้อไหนด้วย ไม่รู้เอาข้อไหนด้วยเอาเอามาจนครบพอครบเสร็จแล้วเข้าโรงพิมพ์ระหว่างนั้นคุณครูก็โดนกักตัวคนออกข้อสอบแล้วโดนกักตัวไว้ไปไหนไม่ได้ อยู่จนกว่าพรุ่งนี้เขาจะสอบเสร็จถึงออกได้เพราะฉะนั้นครูยังไม่รู้เลยว่าตัวเอง ออกข้อสอบข้อไหนเพราะว่าส่งไปสิบข้อเอาข้อเดียว มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะ จะใช้เงินน่ะยากมากผมบอกไว้เลย อ่าเห็นไหมพวกที่ สารพัดวิธีแก๊งต่างๆที่เอา อุปกรณ์อุปกรณ์เข้าไปอ่ะถึงถึงถึงโดนจับหมดนะครับ ถึงโดนจับหมด มีคนดูเจ็ดร้อยคนไม่เชื่อเพราะมีให้เห็น ก็แล้วแต่ จบกศนก็ จบกศนก็นั่นได้ครับ ใช่ไม่มีหลอกเงินยัดคนรู้ไม่จริงพูดไปเรื่อยระวังโดนหลอกใช่ คือ คืออย่าไปอย่าอย่าไปเถียงเขาอ่ะคือบางครั้งอ่ะ คนพูดนิดนึงก็เชื่อเขาหมดอ่ะ แล้วพวกนี้ก็จะโดนหลอกอยู่เรื่อย คือเราพยายามพร่ำบอกว่าอย่าไปเสียตังค์ ก็ไม่ค่อยฟังเราหรอกแต่ก็ไปเชื่อว่ามีมีก็พยายามหาเงินให้เขา สุดท้ายก็โดนหลอก แล้วสุดท้ายก็ก็ไม่ค่อยจะนั่นอ่ะคือคนไทยชอบแบบเนี้ยคนไทยชอบแผงอย่างเงี้ยปล่อยเขา มันถึงมันถึงยากอ่ะ อ่าข่าวลือที่มันไม่ดีอ่ะชอบชอบชอบเชื่อกัน ชอบเชื่อกันก็เหมือนกับอ่าเอ้ยอย่าไปยุ่งนะไอ้คนนี้มัน มันเป็นสายตำรวจ ก็ปล่อยให้มันทำเลวไปอย่างเงี้ยทั้งที่จริงมันมันมันไม่ใช่ด้วย บางทีไปนั่งคุยกับตำรวจนิดเดียวกลับมาหมู่บ้านใหญ่โตเลยเฮ้ยกูนี่แล้วจากตำรวจคนนั้นคนนี้จริงๆมันไม่รู้อะไรเลย แต่มันพูดไงเขาเรียกว่าคนไหนที่กล้าพูดคนไหนที่กล้า กล้าบอกตัวเองกล้า present ตัวเองคนมันก็จะเชื่อ คนมันก็จะเชื่อคนมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะคำพูดน่ะเป็นนาย นั่นแหละแล้วคนที่เชื่อมันก็เชื่อเฮ้ยกูนี่รู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่โตถ่ายรูปคนนั้นคนนี้นะสุดท้ายแม่งไม่รู้จักใครหรอกไปถ่ายรูปเขาหมดแล้วคนมันก็เชื่อนะหลอกกินฟรีหลอกอะไรชาวบ้านไปทั่วนี่แหละต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังนะครับ ขอบคุณสำหรับพันกว่าชีวิตเอาตังไปติวใช่นะครับเอาตังไปติวเลยครับ ใส่ท่อแต่งความดังไม่เกิน คือ เข้าใจไหมว่าแต่งรถเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่เสียงดังอย่างเดียว มันผิดที่ ไปดัดแปลงสภาพไปดัดแปลงสภาพ แล้วไอ้ แล้วท่อมันไม่ได้มอก ที่เขาจับหนึ่งดัดแปลงสภาพ สอง อุปกรณ์มันไม่ได้มันไม่ได้มันมันผิดมอกแล้วไอ้เสียงดังแป๊ดแป๊ดแป๊ดที่ชาวบ้านเขาหนูหนูดอกช่องดอกอะไรเนี่ยแล้วทำไปทำไม ทำไปทำไมขอกราบเถอะ <laughs> แต่ถ้าจะแต่งให้มันสวยงามนิดๆหน่อยๆโอเคก็แต่งไปแต่ถ้าแต่งเพื่อที่มาแป้งแป้งแป้งเนี่ยก็ไปโน่นไปขับไกลๆไปขับใน ในสนามโน่นชาวบ้านเขาจะได้ไม่ไม่บุไม่ด่าพอตำรวจไม่ไม่จับนะชาวบ้านก็โว้ยตำรวจทำอะไรตำรวจทำไมไม่จับ <laughs> เอาใจใครดีอ่ะ กฎหมายแต่ละสนไม่เหมือนกัน ชัดเจน ใช่ถูกต้องพี่มีเมียน้อยพี่ไม่มีเมียเยอะ ดัดแปลงสภาพ